วันนี้เราจะขึ้นเขาแล้วครับ ขึ้นเขาภูเก้าภูพานคำ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น จะข้ามไปอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูครับคุณผู้ชม พี่น้องครับพาพี่น้องขึ้นเขาแล้วครับนี่ เขาบ่สูงหรอกพี่น้องเขาเตี้ยหน่อยหนึ่ง อันนี้ขึ้นไปทางภูเก้าภูพานคำนะครับเด้อนี่ เดี๋ยวก็ถึงจุดสกายวอล์กสกายวอล์กสกายวอล์ก จุดสกายวอล์ก ให้รถตู้ขึ้นไปก่อน ที่เห็นนี่เป็นรถตู้โดยสารขอนแก่นหนองบัวลำภูนะครับ อุบลรัตน์ แซงไปแล้วหนึ่งคัน ปิกอัพ ไปแล้ว ควันดำปื้ดปือ ลงมาแล้วก็จะเป็นรถบรรทุก 20 ล้อครับ บรรยากาศขึ้นเขา เขื่อนอุบลรัตน์ภูเก้าภูพานคำ ภูแอนครับพี่น้องภูแอน ขึ้นเขาแล้วครับขึ้นเขาไปแล้ว นี่บรรยากาศสายวันนี้ครับ ที่ภูเก้าภูพานคำ อันนี้ก็จะถึงเขา ช่องเขาขาดครับ ตรงนี้ศาลปู่หลุบศาลเจ้าปู่หลุบ ศาลเจ้าปู่หลุบศาลเจ้าปู่หลุบ นี่ศาลเจ้าปู่หลุบครับ นี่สกายวอล์ก นี่สกายวอล์กครับสกายวอล์ก นี่ บรรยากาศลงไปแล้วครับ จะวิ่งลงเขา แซงไปแล้วหนึ่งคันครับ เดี๋ยว Konluk lamchee กำลังจะลงเขาแล้วครับ ตืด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  ตืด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  ด้านหน้าจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ครับ น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ครับคุณผู้ชม ซ้ายมือซ้ายมือเห็นไหมครับ โอเคแค่นี้นะครับ กำลังลงเขาลงเขาครับ ทางเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อึด